สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ อี อาร์ ไอ Podcast Presented by สถาบันวิจัยพลังงาน อยู่กับดิฉัน ดรชีพิมพ์สุภาเช่นเคยค่ะ สำหรับ อี พี ที่ เจ็ด ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาคต่อของ อี พี ที่แล้ว และเราก็ยังคงอยู่ใน concept ของ บี ซี จี นะคะ ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการนำขยะหรือว่าของเสียนะคะ มาเพิ่มมูลค่า ซึ่งแนวคิดนี้นะคะ เขาก็มีชื่อที่เรียกว่า Waste Valorization ซึ่งแนวคิดนะคะ แนวคิดนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับการช่วยบริหารจัดการปัญหาของขยะจากการเกษตรในประเทศไทย รวมถึงการนำขยะจากภาคการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าในรูปแบบของพลังงาน และสามารถเป็น Zero Waste ได้อีกด้วยค่ะ แนวคิดนี้คืออะไร มีภาคส่วนไหนบ้างที่นำแนวคิดนี้ไปใช้ พร้อมทั้งข้อดีข้อเสียในการนำแนวคิดนี้มาช่วยบริหารจัดการขยะจากการเกษตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่ เจ็ด เราจะมาพูดคุยกับดร.ฉัตรทิพย์ พรหมหมวก หรือว่าดร.มดนะคะ นักวิจัยของสถาบัน ในหัวข้อ Waste Valorization กุญแจสำคัญสู่ Net Zero Emission อย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ ดร.มด
สวัสดีค่ะ ดรชี
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะขอให้ดร.มดนะคะ เล่า concept นะคะ หรือว่าแนวคิดของ Waste Valorization ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ น่าจะเป็น concept ใหม่ที่ที่ฉันเองก็เพิ่งจะได้ยินครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ก็อยากจะให้ดร.มดเนี่ยช่วยอธิบายว่า concept นี้คืออะไรนะคะ
ค่ะ ก็เอ่อเอาพูดถึงนิยามแบบตามรากศัพท์ของมันก่อนเลยนะคะ ก็คือ waste valorization เนี่ย waste เนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วแหละว่าเออมันคือของเสียเนาะซึ่งของเสียในที่เนี้ยก็รวมทั้งหมดเลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นโลหะพลาสติกนะคะ อย่างอย่างเอ่อที่เราเคยพอดแคสต์กันไปครั้งหนึ่งมีดรใหม่นะคะ ก็พูดถึงเรื่องขยะพลาสติกเนี่ย เอ่อมีการเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีขยะการเกษตรนะคะ ก็ อี พี ที่แล้วนี่เองที่ดรป๊อกพูดถึงเรื่อง biorefinery นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อก็คือของเสียทั้งหมดนั่นแหละ เป็น material ที่เราแบบไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว แล้วก็เอ่อแต่ว่าในงานของของตอนนี้นะคะ ใน อี พี นี้จะเป็นงานที่โฟกัสไปที่ขยะเกษตรเป็นหลักนะคะ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ valorization เนี่ยมันมาจากรากศัพท์ก็คือตัวคำว่า valo เนี่ยมันคือหมายถึง value ซึ่งก็แปลว่ามูลค่าเนาะ แล้วก็ตัว suffix i อ่า ization เนี่ยก็คือแปลว่าการทำให้เกิด เอ่อ เพราะฉะนั้นมารวมกันเนี่ยมันก็คือการทำให้เกิดมูลค่า waste valorization ก็คือการทำให้ของเสียของที่ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเกิดมูลค่าขึ้นมานะคะ ซึ่งเอ่ออย่างที่บอกไปค่ะงานงานของเราเนี่ยจะโฟกัสไปที่ขยะเกษตรเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดอันเนี้ยมันต่างต่างจากเอ่อ biorefinery ของดรป๊อกอาทิตย์ที่แล้วยังไง เอ้ยไม่ใช่ อี พี ที่แล้วยังไงเนาะ ก็คือว่า เอ่ Biorefinery เนี่ยมันจะมีกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่า ก็คือมันจะลงไปถึงว่าถ้าเราพูดคำว่า refinery อ่ะมันจะหมายถึงการกลั่น การกลั่นแยกเอาสัดส่วนต่างองค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในตัวมันนะคะย่อยออกมาเป็นเอ่อชิ้นส่วนเล็กๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปไปขึ้นรูปใหม่ reform ใหม่เป็น
ค่ะ
product ตัวใหม่ๆขึ้นมาแต่
ค่ะ
waste valorization เนี่ยมันเหมือนกับว่า กว้างกว่านั้น
อืมค่ะ
ก็คือ มันไม่จำเป็นจะต้องไปไปแบบเอ่อย่อยก่อนน่ะมันอาจจะแค่เปลี่ยนรูปรีไซเคิลเอาไป
ค่ะ
เอาเปลี่ยนรูปง่ายๆไม่ต้องถึงขนาดแบบเปลี่ยนโมเลกุลอะไรแบบอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการ
ค่ะ
การทำให้เกิดมูลค่าอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดมูลค่าขึ้นคล้ายๆกับรีไซเคิลนั่นเอง
มูลค่า ค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
ถ้าเราพูดถึงที่เราเกริ่นไปตอนต้นนะคะว่า concept หรือว่าแนวคิดนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยบริหารจัดการปัญหาของขยะโดยเฉพาะจากการเกษตรในประเทศไทยนะคะก็อยากให้ดรมนค่ะช่วยเล่าว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรแล้วก็ มีการบริหารจัดการยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงขยะเกษตรเนาะคือประเทศเราอ่ะก็เป็นประเทศที่ run business หรือว่าเศรษฐกิจอะไรทั้งหลายอ่ะมันขึ้นกับเกษตรเยอะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มี มีเนื่องจากมีการทำการเกษตรเยอะมันก็มีของเสียจากการเกษตรเยอะทีนี้ของเสียจากการเกษตรอ่ะมันจะแบ่งเป็น ถ้าแบ่งตาม ตามที่มาที่ไปของมันเนาะที่ end process ของมันอ่ะมันจะได้สองสองสองส่วน
ค่ะ
ก็คือส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ที่โรงงานแปรรูปและโรงงานอุตสาหกรรม พวกเนี้ยไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามันถูกรวบรวมแล้วไปอยู่ในที่ที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีการคัดแยกอะไรที่แบบ พร้อมที่จะใช้ประโยชน์แล้วแหละเออ แล้วก็ส่วนใหญ่อะที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ได้มีการใช้ประโยชน์ละส่วนหนึ่งเพราะเขาต้องคำนึงถึงต้นทุนการจะเอาไป ทำให้มันเกิดมูลค่าที่สุดเขาคิดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าส่วนที่น่าเป็นห่วงอะคือส่วนที่อยู่ที่ สวนไร่นาทั้งหลายที่มันถูกทิ้งไว้ที่สวนอย่างเงี้ยแล้วก็ทางเกษตรกรเองก็อาจจะ
ค่ะ
พอเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ จัดการ เอาตัวเนี้ยไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากมายสักเท่าไหร่นักอาจจะด้วยไม่มีเครื่องมือหรือว่ามันอาจจะไม่มี value ที่จะไปจูงใจเขาว่าเอ้ยเราจะทำไปทำไมมันไม่ได้ตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมพวกเนี้ยก็อย่างเช่นเอ่ออ้อยอย่างเงี้ยก็เห็นชัดเลยว่าพอเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเอ่อเศษที่มันเหลืออยู่ที่ที่เอ่อไร่นี่นะคะมันก็ถูกเผาเนาะ
ที่ได้ ค่ะ
ตามที่เป็นข่าวว่ามันก็ทำให้เกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า
สองจุดห้า
ไปทั่วเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไอ้พวกนี้แหละจริงๆมันก็ยังใช้ประโยชน์ได้ซึ่ง เราอาจจะต้องเอาเทคโนโลยีไปพัฒนาหรือว่าเอาอะไรไปจูงใจเกษตรกรนิดนึงให้ให้เขาเก็บรวบรวมตัวเนี้ยในในรูปแบบที่มัน ที่มันจะเอาไปใช้ต่อได้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เก็บรวบรวมแบบเป็นเป็นใบอ้อยยาวๆที่มันมีความชื้นเยอะๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่นานมันก็ มันก็ไม่เหมาะสมต่อการขนส่งด้วย เพราะว่าความชื้นเยอะน้ำหนักก็เยอะ
มันมันสามมันเน่า
มันก็ยาวอีก
อ๋อมันเน่าได้ไหม
คือเราก็ต้องลด volume มันนิดนึงอ่าอาจจะลดความชื้นลด volume ของมันอย่างเงี้ยค่ะก็พวกเนี้ยต้องเอาเทคโนโลยีอะไปจับ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเขาจะจะได้ช่วยเราเก็บรวบรวม อืม
เป็นเพราะว่าเขาไม่ทราบวิธีด้วยไหมคะ หรือว่ายังไม่มีใครไป
หนึ่งคือพี่เอ่อคิดว่าหนึ่งคือเขาไม่ทราบวิธีสองคือ เอ่อเขาไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมอืมเนาะ
มันต้องมีแกนนำไหมคะ
คือ ใช่ใช่แล้วก็คือต้องมีคนบอกเขาแหละว่าเฮ้ยทำแล้วมันได้ประโยชน์มัน
ค่ะ
มันได้เงินเพิ่มอ่ะอืมพูดง่ายๆคือมันได้เงินเพิ่มอ่ะเขาถึงจะทำอืม
ค่ะ ค่ะแล้วรูปแบบมูลค่าที่ได้จาก concept นี้ค่ะมันเป็นพลังงานหรือว่ามันเป็น รูปแบบไหนอะคะแล้วมันอยู่ในรูปแบบประเภทไหนบ้างอะคะ
จริงๆก็คือมีมีทุกรูปแบบเลยค่ะก็คือมีทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นพลังงานนะคะจะเป็นพวก
อืม
เอ่อ เรียกว่าอะไรจะเป็นพวก อุปโภคบริโภคต่างๆเลยอะค่ะ เอ่อ consumer product ต่างๆเช่นซึ่งไม่รู้ว่าเอ่ออาจจะมีคนเคยเห็นเนาะจะเป็นพวกแบบ value ของมันที่จะเป็นลักษณะเป็นพีระมิดนะคะ
อืม
พวกตัวฐานพีระมิดเนี่ยมันก็จะเป็นพวกที่ เอ่อมีราคามี value ค่อนข้างต่ำแต่ว่า
ค่ะ
demand มันสูงพวกนี้ก็คือพวกพลังงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ่อก็คือมีความต้องการใช้เยอะนะทุกคนต้องการใช้พลังงานแต่ว่าพวกนี้ value ก็จะต่ำนิดนึง ไปจนถึงพวกที่เอ่อสูงขึ้นมาหน่อยพวกเนี้ยก็จะเป็นเอ่อพวกยารักษาโรคหรือว่าพวกอาหารเสริมเป็นหรือเป็นไบโอพลาสติกนะคะพวกนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นรวมไปถึง process ในการที่จะผลิตมันน่ะก็ซับซ้อนมากขึ้น
ค่ะ
ต้นทุนมันก็สูงขึ้นมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นนั่นเองพวกนี้ก็อาจจะมี demand ที่ต่ำลงมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นเป็นทุกรูปแบบเลยแหละ
ค่ะ
ทีนี้ในงานในงานวิจัยที่ทีมเราทำอยู่ในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นโฟกัสไปที่ตัวพลังงาน ก็คือตัวตัวล่างสุดนี้แหละ เอ่อตัวพลังงานเนี่ยมันก็ก็มีทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซเลยค่ะตัวของแข็งเนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็น เอ่อกระบวนการผลิตอะก็จะซับซ้อนน้อยที่สุดแล้ว พวกนี้ก็เช่นพวกเอ่อเม็ดเชื้อเพลิงนะคะ พวกเม็ดเชื้อเพลิงเนี่ยก็คือถ้าสมมติเรามีตัว เอ่อเศษ เศษขยะการเกษตรอยู่ที่ไร่เนี่ยเราเอามาอัดเม็ด อัดเม็ดให้มันเป็นแบบ เม็ดเล็กๆอะพวกนี้มันก็ช่วยในการขนส่งทำให้เราเอาไปใช้ให้เอ่อใช้เป็นความร้อนเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าได้
ค่ะ ค่ะ
ง่ายขึ้นนะคะรวมถึงอาจจะมีแนวทางในการส่งออก ไปประเทศที่เขาแบบต้องการใช้ก็มี อืมแล้วก็นอกจากนี้ก็มีพวกของเหลวก็อย่างไบโอเอทานอลไบโอเมทานอลพวกนี้นะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเอ่อเอ่อเป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถเนาะรถยนต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
อืมแต่ว่าปัจจุบันน่ะที่ที่เราใช้กันในปัจจุบันน่ะมันไม่ได้มาจากขยะ มันมาจากเอ่อเรียกว่าไม่ใช่ขยะแบบแบบขยะการเกษตรแบบเนี้ย มันเป็นขยะแบบอยู่
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ขยะเลยถือว่ามันมันเป็นเป็นผลพลอยได้แล้วกันอืม
ผลพลอยได้
ก็อันนั้นก็เอ่อขยะการเกษตรจริงๆก็ยังยังไม่ถูกใช้ในเชิง commercial ในเชิงเอ่อพาณิชย์นะคะ ในเชิงพาณิชย์ในในลักษณะไบโอเอทานอลจริงจัง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มี
ค่ะ
แต่ที่ต่างประเทศในจีน แล้วก็ในในทางยุโรปเนี่ยเริ่มเริ่มจะมี ก็อยู่ในขั้นศึกษาแล้วก็ก็ดูว่ามันมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าเป็นพวกแก๊สเนี่ยก็จะมีไบโอก๊าซนะคะ ตัวมีเทนแล้วก็ไฮโดรเจนก็ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวสองตัวหลังเนี่ยเอ่อของเหลวกับก๊าซเนี่ยค่ะก็จะเป็นเป็นเรื่องของถ้าเอาเอ่อมาจากขยะเกษตรนะมันก็จะเป็นไปแตะที่เรื่องของ biorefinery แหละ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่า waste valorization นะมันครอบ
ค่ะ
มันครอบ biorefinery อยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันประเทศไทยมีอะไรบ้างคะที่ที่ใช้
ที่ใช้ concept นี้ใช่ไหมคะก็ปัจจุบันน่ะเอ่อประเทศไทยก็จะจะมีที่เป็นเชิงพาณิชย์แล้วเนาะก็จะเป็น
แนวคิดนี้นะคะใช่
process ที่ไม่ซับซ้อนนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะพลังงานก็จะเป็นรูปของแข็งนั่นแหละ ก็คือพวกเม็ดเชื้อเพลิงนะคะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ตัวไบโอแก๊สเนี่ยในในลักษณะที่เป็นน้ำเสียอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ก็เอามามาหมักเป็นไบโอแก๊สขึ้นมา ก็คือไม่ไม่ได้ถึงขนาดต้องไปแปรรูปอะไรมันมากมาย
ค่ะ
พวกเนี้ยของเราก็มีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
และอย่างเม็ดเชื้อเพลิงเมื่อกี้ที่ดรมดบอกว่าได้เราสามารถที่จะแบบส่งออกได้อย่างเงี้ยเรามีส่งออกบ้างไหมคะตอนนี้
ตอนนี้มีนะคะ มีมีส่งออกแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเชื้อเพลิงในลักษณะที่มาจากเศษไม้เอ่อตัวขยะเกษตรจริงๆเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะคะเท่าที่ทราบก็คือยังไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะด้วยเออมันก็ติดปัญหาทางเทคนิคค่ะว่าเอ่อขยะเกษตรเนี่ยถ้าเอามาทำเป็นเม็ดเชื้อเพลิงอ่ะมันจะติดปัญหาเรื่องเอ่อความคุณภาพของมันความคุณสมบัติของมันในการที่จะเป็นเม็ดเชื้อเพลิงอ่ะ
ค่ะ
ด้วยค่าความร้อนของมันไม่สูงพออย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเหล่านี้ถ้าจะเอาไปใช้จริงๆอ่ะเราก็ต้องมีกระบวนการปรับสภาพมันก่อนเพื่อให้มันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะไปเทียบเท่าเอ่อตัวตัวอื่นๆที่มันใช้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ในที่นี้ที่พูดถึงก็คือตัวเศษไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วปัจจุบันนะคะภาคส่วนไหนน่ะคือถ้าเกิดเขานำแนวคิดเนี้ยไปใช้นะคะ ภาคส่วนไหนที่เขาจะได้รับประโยชน์จากการนำแนวคิดนี้ไปใช้บ้างอะคะ
เอ่ออันนี้มองว่าเรื่อง เอ่อ waste valorization เนี่ยค่ะสามารถ เป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนเลยค่ะก็คือจริงๆมันต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเลยแหละตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บรวบรวมเนาะเก็บรวบรวมขยะเกษตรอาจจะไม่ใช่เฉพาะขยะเกษตรด้วยซ้ำขยะชุมชนเองก็เหมือนกันเราก็ต้องเก็บรวบรวมเนี่ยต้องมีการแยกคัดแยกซึ่งเป็นแบบจุดเริ่มต้นเลยแล้วเป็นจุดที่สำคัญที่สุดด้วยเพราะถ้ามันไม่มีจุดเนี้ยมันจบเลยมันเอาไปใช้อะไรไม่ได้แหละขยะมาปนกันก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้ถูกเอาไปใช้อะไรได้เลย
ก็ไม่เกิดใช่ค่ะ
นะก็คือทุกภาคส่วนนะคะแต่ถ้ามองไปที่ขยะเกษตรเนี่ยก็แน่นอนว่าเกษตรกรเนอะก็ได้ประโยชน์ด้วยคือถ้าเขาเก็บรวบรวมแล้วเขาขายได้เนอะมันมีมันมี demand มันมีคนต้องการมันขายได้เขาก็เขาก็มีรายได้เพิ่มจากจากสิ่งที่แบบเขาเผาอะแทนที่จะเผาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขายได้เอ่อทางสิ่งแวดล้อมเองก็ เอ่อในด้านสิ่งแวดล้อมก็ดีด้วยเพราะว่าพอมันไม่เผามันก็ลดมลพิษลงไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เอ่อทางด้านอุตสาหกรรมเราก็เพิ่ม value เข้าให้ให้เอ่อเพิ่ม value ให้กับขยะเนอะก็คือว่าแทนที่เราจะไปเอาเอ่อ พวก material อื่นๆเนี่ยมาเป็นมาเป็น เรียกว่าอะไร เอ่อมามาเป็น มามาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเราเอา waste มาทำเนี่ยก็คือต้นทุนมันก็ต่ำ
ค่ะ ต่ำ
อืมแต่ต้นทุนต่ำหรือเปล่าเนี่ยใน
ค่ะ
จริงๆต้องมองทั้ง process เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเอ่อแต่อันนี้พูดถึงว่าในเรื่องต้นทุนของ raw material อ่ะมันต่ำเพราะว่า waste มันถูก อาจจะมีแค่ส่วนของการเก็บรวบรวมที่เป็นต้นทุนแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าทั้ง process นะก็ต้องไปดูอีกทีเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอาตรงนี้มาใช้อ่ะมันต้องต้องปรับสภาพนิดนึงอืม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนของพลังงานเองก็ ก็มีประโยชน์เพราะว่าพวกนี้อย่างตัวเมเชื้อเพลิงเนี่ยก็ชัดเจนนะคะว่า เออมันเอาไปใช้ประโยชน์ในแง่ที่เป็นพลังงานสะอาดด้วยมันดีกว่าใช้ถ่านหินอยู่แล้วอืม
ค่ะ ช่วยลดโลกร้อนลดมลพิษได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็เลยมองว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นมันเป็นกุญแจสำคัญเลยแหละที่ เอ่อมันจะทำให้ เอ่อ บี ซี จี อ่ะมันมันครบมันปิดวงได้เออมันปิดวงได้พอดีเพราะว่า
ค่ะ ภาพใหญ่ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดจะไม่มีของเสียทิ้งออกไปในใน circular ตรงเนี้ยเนอะมันก็ต้องมีการวนใช้อ่ะต้องใช้ประโยชน์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ถึงจะปิด loop ได้อืมค่ะก็
ดรมดได้พูดถึงข้อดีไปแล้วนะคะอยากให้พูดถึง ข้อจำกัดนะคะหรือว่าข้อเสียของแนวคิดนี้มันมันมีอะไรบ้างอะคะ
ข้อจำกัดนะคะก็เนื่องจากว่า ตอนเนี้ยอย่างที่บอกเอ่อ ว่าตัวขยะเกษตรอะค่ะมันก็ยังอยู่ในขั้น ที่เรียกว่า เอ่อวิจัยอยู่แหละในในจริงๆมี commercial แล้วนะแต่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีการการเอ่อเอาไปใช้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าประเทศเราอ่ะก็เป็นประเทศเกษตรเรามีเรามี resource เยอะแต่ว่าไม่ได้ถูกใช้อ่ะค่ะอันเนี้ยก็เราก็น่าจะต้องวิจัยกันต่อไปเพื่อที่จะปรับสภาพมันโดยที่ให้มันมีคุณสมบัติที่ดีในขณะที่ก็ต้องลดต้นทุนไปด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเอ่อมันไม่สามารถลดต้นทุนได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องมีในเรื่อง value ของมันมองในเรื่องเรื่องของคาร์บอนเครดิตเข้ามา
ค่ะ
ว่าเอ่อสมมติว่าอย่างตัวเม็ดเชื้อเพลิงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาใช้จากจากเศษไม้มาทำเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้มันก็ตัวเศษไม้เองอ่ะมันก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมัน net zero จริงๆหรือเปล่ามันช่วยสิ่งแวดล้อมจริงๆหรือเปล่าเพราะเราต้องไม้มันต้องไปปลูกอะเนาะไปปลูกแล้วก็ไปตัดเออแทนที่แทนที่เราจะปล่อยให้ไม้มันโตแล้วก็เป็นตัว
ตัด เราต้องตัด ใช่ไหมคะ
carbon capture อะไรไปก็
ค่ะ
อันนี้เราเอามาตัดมันแล้วก็ไปทำเม็ดเชื้อเพลิงเนี่ยมันมันใช่หรออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นที่โต้แย้งกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ waste เนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่าอ่ะแทนที่เราจะปล่อย waste รกร้างไว้ที่ที่ field หรือว่าหรือว่าเผาอย่างเงี้ยเราเอามันมาใช้เนี่ยเออมันมันแน่นอนอ่ะมันกำจัดด้วยกำจัดด้วยแล้วก็เกิดมูลค่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ควรที่จะมีคาร์บอนเครดิตมากกว่า
ค่ะ
อืม
พอเราพูดถึงข้อจำกัดต่างๆค่ะทั้งในเรื่องของต้นทุนงานวิจัยเองนะคะถ้าเกิดอยากจะให้มีการผลักดันนะคะหรือว่าอาจจะช่วยลดข้อจำกัดเหล่านี้นะคะอยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมอะไรบ้างคะ
ก็ส่งเสริมงานวิจัยอะค่ะเอ่ออาจจะเรียกว่า <laughs> เงินทุนเงินทุนงานวิจัยเนาะเพราะว่างานวิจัยก็ต้อง
เงินทุนอีกแล้ว
drive เอ่อจะ drive ไปได้มันก็ต้องมีเงินทุนในการในการที่จะพาเราไปแล้วก็อยากจะให้มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อทางสถิติเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
resource เอ่อเกี่ยวกับของเสีย
ค่ะ
พวกเนี้ยมันควรมันควรเข้าถึงได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องไป
อืม
ไปแบบเขียนอีเมลไปหาหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เพื่อที่จะขอว่าเอ๊ะตกลงมันถูกใช้ประโยชน์เท่าไหร่มันยังไม่ใช้ประโยชน์เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะได้รวบรวมแล้วก็มามาคิดมาเข้าสูตรของทำหน้าที่ของนักวิจัยได้ได้ได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาในในส่วนของการแบบไปขอข้อมูลที่ยากเย็นนะคะแล้วก็เออเอออันนี้สำคัญเลยอยากจะให้แบบผลักดันเรื่องของการให้ความรู้อะค่ะเรื่องการรีไซเคิลการแยกขยะให้กับเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> รุ่นใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะเอ่อขยะทั้งหลายมันจะไม่ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยอะถ้ามันไม่มีการแยก
ค่ะ
อันนี้พูดถึงนอกนอกนอก scope แล้วนะนอกเรื่องนอกเรื่องของการเกษตรอะค่ะเพราะว่าจริงๆขยะชุมชนเนี้ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันเยอะด้วย
ค่ะ ก็เข้ากระบวนเข้าแนวคิดนี้ได้เหมือนกัน
อืม แต่ได้ได้ใช่ได้เพื่อได้ทุกขยะเลยค่ะอย่างที่บอกเออก็คือของที่ไม่ใช้แล้วนั่นแหละมันได้หมดแต่ถ้าเราเอาไปปนกันอะมันไม่ได้มันจบตรงนั้นเลยแล้วจริงๆขยะทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ในโลกเลยแหละ ไม่ใช่ในประเทศไทยก็คือขยะชุมชนเอ่ออย่าง food waste เนี่ย
ค่ะ
ปริมาณน่าจะเยอะที่สุดเออเป็นปริมาณเยอะที่สุด
เยอะ ค่ะ
ซึ่ง food waste เนี่ย ต้องแยกเนาะตอนนี้บ้านเราอะแยกไหมไม่แยก
ยังครึ่งครึ่งกลาง
คนส่วนใหญ่เออครึ่งครึ่งดีหน่อยก็ครึ่งครึ่งกลางๆบางคนไม่แยกเลยด้วยซ้ำรวมกันไปหมดเลยพลาสติกเศษอาหารเศษอาหารไปปนพลาสติกมันก็เน่าพลาสติกก็เน่าไปด้วยพลาสติกก็ไม่ได้เอาไปทำไพโรลิซิสแบบของดรใหม่เนาะ
ๆใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออขยะเกษตรก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไร เอ่อขยะเศษอาหารก็ไม่ได้ไปใช้อะไรเช่นจริงๆมันมันใช้ได้อะอืม
จริงๆแล้วรถขยะที่เขามาเก็บตามชุมชนหรือตามบ้านจริงๆเขา เท่าที่สังเกตเขามีถังแยกนะถ้าเกิดเราแยกให้เขาอะ
อืม
สมมติว่าอันนี้อะสมมติถุงนี้เป็นถุงที่แบบเป็นเฉพาะพลาสติก
อืม ใช
ไม่มีเศษอาหารอะเขาว่าก็จะเอาไปใส่ในถังที่มันเป็นแบบว่า
่ ค่ะ ใช่
เออเฉพาะพลาสติก
คือแคป ที่เห็นแคมเปญของอาจารย์ชัชชาติว่า
<laughs> อ๋อใช่
ว่าเอ่อมีการ ไม่ไม่ปนแล้วอะที่รถก็จะไม่ปนแล้วอะคืออยากให้แคมเปญเนี่ยมัน
ไม่ปนใช่ใช่
apply ไป
ค่ะแต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่แยกอ่ะเขาก็จะไปรวมอ่ะซึ่ง
ไปทั่วจริงๆอะอืม ใช่ขั้นแรกเราต้อง
ถ้าเราแยกเราก็คือค่ะ
เรียกว่าเราเราเราฝึกที่ตัวเราเองก่อนครอบครัวครัวเรือนเราเองก่อนเนาะเขาจะแยกหรือไม่แยกเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่ของคนที่เขา
<laughs> ค่ะ
เอ่อที่เขาต้องทำต่อไปแต่ว่าณครัวเรือนของเราเราแยกก่อนก็ดีนะ
ค่ะ
อย่างคอนโดหรืออะไรเงี้ยคืออยากให้มันเป็นแบบ regulation ไปเลยอะว่าว่ามันต้องแยกอะเออเหมือนญี่ปุ่นเหมือนอะไรเงี้ยที่เขามีการจัดการดีๆใช่ใช่ใช่
เหมือนต่างประเทศนะ ที่เราดูในซีรีส์เดี๋ยวนี้เขาก็ในขนาดในซีรีส์อะไรเงี้ยเขายังแบบมีให้เห็นว่าเฮ้ยเขาแยกขยะนะก่อนที่จะเอาไปทิ้ง
เออ ใช่ อืม คือเรามองว่าอันเนี้ยสำคัญมากเลยอะถ้าเกิดจะไปใน zero carbon อะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนมันผลิตขยะ <laughs> มัน
ทุกคนมีส่วนร่วม
มัน ทุกคนต้องมีส่วนร่วมใช่ใช่ใช่แล้วก็สุดท้ายอะค่ะก็เอ่อ อยากให้มองว่าถ้าเกิดจะเอาพวกนี้ไปใช้ประโยชน์อ่ะก็ในช่วงแรกค่ะทุกงานทุกงานเนอะอะไรที่มันใหม่อ่ะ มันก็มีต้นทุนสูงแหละเนื่องจากเทคโนโลยีมันยังยัง ยังอยู่ในขั้นแบบศึกษาอยู่
ค่ะ
ถ้าเอาไปใช้จริงจริงๆมันก็ต้องมี มีต้นทุนที่สูงกว่างาน commercial ที่มันใช้มานานอยู่แล้วนะ
ค่ะ
พวกเนี้ยมันก็ต้องมี subsidy ในการในช่วงแรกอะค่ะอืม
ค่ะ
ก็ เนี่ยค่ะอยากฝากเอาไว้
ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะว่าถ้าประเทศไทยนะคะมีการผลักดันเรื่องนี้นะคะประเทศไทยเนี่ยจะได้รับโอกาสอะไรจากการที่ นำแนวคิดนี้มาใช้นะคะ
ก็โอกาส โอกาสสูงมากค่ะก็เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าประเทศเรามันเป็นประเทศเกษตรแล้วก็
ค่ะ
มี resource ที่คือเราได้เปรียบในแง่ที่เราเรามี resource อยู่เยอะอยู่แล้วแหละอืมแต่ก็น่าเสียดายที่ที่มัน
ค่ะ
มันก็น่าเสียดายถ้าเราไม่ได้เอาไปใช้ แล้วทีนี้ก็เออ Demand มันก็มาแล้วนะอืมคือมันก็มีงานวิจัยว่าอย่างตัวตัวเอ่อเม็ดเชื้อเพลิงอะค่ะเดิมเนี่ยมันใช้เศษไม้ทำ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ประเทศที่ใช้เม็ดเชื้อเพลิงที่ทำจากเศษไม้อะ ก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาเริ่มใช้พวกนี้เยอะมากเขาเขามองว่ามันเป็น
ค่ะ
key สำหรับ เอ่อ net zero carbon ของเขาเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะใช้พวกนี้แทนถ่านหิน อืมแล้วทีนี้ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเขาดูกันนะคะก็คือว่าถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยไอตัวเม็ดเชื้อเพลิงที่จากไม้เนี่ยมันจะไม่พอนะ จาก demand ที่มันเพิ่มสูงขึ้นทุกปีแบบเพิ่มมากขึ้นเป็น double เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่พอเพราะฉะนั้นต่อไปอ่ะ เอ่อตัวต่อมาที่จะที่จะมาแทนถ้าเกิดยัง run ตัวเม็ดเชื้อเพลิงนี้ไปอยู่นะคะก็มันก็น่าจะเป็นขยะเกษตรนี่แหละ
ค่ะ
อืมซึ่ง ซึ่งมีประเทศที่ใช้แล้วจริงๆก็มีก็คืออินเดีย
ค่ะ
อินเดียเริ่มใช้แล้วโดยโดยเขามีเอ่อ motivation มาจาก
ค่ะ
การต้องการที่จะลดเอ่อ มลพิษในอากาศจากการเผาที่สวนนี่แหละอืมเขาก็
มลพิษ
drive โดยให้แบบ เอ่อชาวบ้านเนี่ยรวบรวม
ค่ะ
อืมแล้วก็เอาไปใช้จริงแล้วโดยเริ่มจากการเป็น co-firing ก่อนกับตัวถ่านหินนะคะ
ค่ะ
เราก็ทดลองไปว่ามันมัน blend ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม ก็ คิดว่าเราเรามี resource อยู่แล้วอะแต่เราต้อง act ให้เร็วหน่อยให้ทันคู่แข่งหน่อยเพราะว่าเวียดนามตอนนี้เขา
ค่ะ มาแรงแซงโค้ง
เขามาแรง เขามาแรงมากอืม
เขาเขา ตอนนี้เขาเรื่องเรื่องพลังงานนะคะโดยเฉพาะพลังงานแทนเวียดนามนี่เขาก็จริงจังมาก
เขา act เร็ว
หลายเรื่องเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเขา act เร็วค่ะเราต้อง act ให้ทัน
ค่ะก่อนจากกันเช่นเคยนะคะสำหรับ อี อาร์ ไอ Podcast นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel ช่อง ERI Chula Official อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อทุกท่านสามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆด้านพลังงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในการผลิตคอนเทนต์ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของสถาบันวิจัยพลังงาน รวมถึงเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี อาร์ ไอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และเราก็ยังมีช่องทางออกอากาศอื่นๆนะคะ เช่น Podbean และ Spotify ทุกท่านสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดอัปเดตข่าวสาร งานวิจัยด้านพลังงานนะคะ รวมถึงงานสัมมนาต่างๆ สำหรับวันนี้นะคะ รักษาสุขภาพ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ